สำหรับคนที่ไม่รู้นะ ผมก็อาจจะอธิบายยาวนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ใครที่รู้แล้วก็กดข้ามไปได้นะครับ แบบนี้ นี่ นี่ครับ อ่าเคาะไปอย่างนี้นะครับ หยิบเข้าอย่างนี้นะครับ เพราะมันเอาออกค่อนข้างยากเผื่อที่ใครไม่รู้ก็จะได้ทำตามง่ายๆนี่อย่างนี้นะครับ ครับสวัสดีครับช่อง Ashi Racing Thailand นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวชุดแต่งห้องเครื่องงาน HPD นะครับ ก็คืออันนี้ พอดีลูกค้าสั่ง ชุดแต่งห้องเครื่อง HPD นะครับ ใส่ ตัว ดี แม็ก สองพันห้า นะครับ นี่อันนี้พอดีก็ มีหลายๆคนที่ว่า ใส่ฝาครอบตรงนี้ใส่แล้ว หลายๆคนทักมาถามผมว่ามันใส่ยังไง เพราะว่าใส่ไปแล้วมันมีมันยังมีคราบน้ำมันไอน้ำมันรั่วออกมา รั่วออกมาจากตามนี้นะครับ ทีนี้ก็เลยจะมาพอดีก็มาส่งงานก็เลยถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ ที่ว่าใส่ฝา HPD นะครับ คือฝา HPD ตัวเนี้ยเขาจะแถมน็อต ตัวเกลียวปล่อยมาสี่ตัวนะครับ เกลียวปล่อยมาสี่ตัวจะไม่เหมือนของทั่วไปนะครับ ของทั่วไปที่ว่าราคา อ่าพอดีเนี่ยครับจะไม่เหมือนของอ่าร้อย กว่าบาทนะครับ ของทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่แบรนด์อ่าของ HPD นะครับ HPD เขาจะทำมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยเขาแหว่ง นะครับ ทำที่ระบายอากาศนะครับ นี่ที่ระบายอากาศ นะครับ นี่ก็แหว่งนะครับ นี่นี่ อ่าส่วนของทั่วไปจะมีเจาะรูบ้าง ไม่เจาะรูบ้างนะครับ อันนี้แล้วแต่ มันมันมีหลายอย่างนะครับ หลายเกรดของทั่วไปนะครับ แต่ของ HPD เขาจะทำมาแบบนี้นะครับ ก็อธิบายให้ให้ทุกคนเข้าใจกันนะครับ ของทั่วไปที่เขาแถมมาก็จะเป็นน็อตเกลียวละเอียดไม่ใช่ เกลียว เกลียว เกลียวปล่อยอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกเกลียวปล่อยนะครับ อันนี้เขาเรียกเกลียวปล่อยทางของ HPD เขาจะแถมมาด้วยนะครับ นี่นะครับ เขาจะแถมมาด้วย นะครับ ก็คือของ HPD การใส่ก็คือ อ่าตัวนี้นะครับ ก็ของเก่าของเดิมก็คือถอดน็อตของเดิมออกน็อตเดิมมันจะเป็นหัวแฉกสีดำนะครับ หัวแฉกสีดำของเดิม นะครับ ก็คือ ทีนี้เราจะใส่ของ HPD เราสามารถสวมใส่ทับของเดิมไปเลย ไม่จำเป็นต้องเอาของเดิมออกนะครับ ของเดิมตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเอาออก อ่าอย่างนี้นะครับนี่ อ่าก็ครอบครอบไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ผมก็อาจจะอธิบายยาวนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ใครที่รู้แล้วก็กดข้ามไปได้นะครับ นี่อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ก็ใส่ทับของเดิมไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ อ่านะครับ ทับของเดิมไปอย่างนี้เลย ทีนี้อันนี้จะเป็นน็อตเกลียวปล่อยนะครับ ที่แถมมาด้วยนะครับ นี่ถ้าเป็นของทั่วไปจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ ต้องซื้อน็อตแบบนี้เพิ่มนะครับ นี่อันนี้ความยาวน่าจะประมาณสิบมิล นะครับ ความยาวประมาณสิบมิล นะครับ อันนี้ก็ใส่ไปเลย นี่นะครับโอเคเดี๋ยวผมใส่ก่อนเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีครับ โอเคทีนี้ตัวนี้จะเป็นตัว ปิด ฝาน้ำมันเครื่องครับตัวนี้ก็จะจะจะเป็นของใส่แทนได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะอธิบายสำหรับคนที่ไม่รู้นะใครที่รู้ก็กดข้ามไปได้เลยนะครับ นี่นะครับเขาก็จะมีโอลิงมาให้ด้วยนะครับนี่ นี่เขาจะมีโอลิงมาให้ด้วยนะครับ อ่า ถ้ามันแน่นก็ใช้ประแจหนีบอย่างเงี้ย นี่อันนี้ค่อนข้างแน่น นี่ นี่ของเดิม นี่ ของแทนนะครับ เขาจะมีโอลิงมาแล้วไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม นี่ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น ฝาครอบหม้อน้ำตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะไม่ไม่เหมือนของทั่วไปนะครับถ้าของทั่วไปเขาจะมีน็อต อ่าน็อตเพื่อที่จะรัดอ่าให้มันแน่นอะไรเงี้ยอันเนี้ยสามารถ สวมได้เลยนะครับสวมได้เลย นี่นะครับ นี่ถ้าของทั่วไปเขาจะใส่เสร็จแล้วก็ต้องอ่ามาขัน อันนี้เขาเหมือนยัดไปเลยเขาจะทำมาพอดีนะครับก็คือตีเข้าไปเลยครับอันนี้ไม่ต้องมีน็อตขันเหมือนตัวทั่วไปนะครับ แบบนี้ นี่ นี่ครับ อ่าเคาะไปอย่างนี้นะครับ โอเคทีนี้ก็ตัวยึดหม้อน้ำนะครับยึดหม้อน้ำก็อยู่ตรงนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบครับตรงนี้ ตัวนี้เป็นเป็นประคองเฉยๆนะครับถอดมาก็ไม่เป็นไรหม้อน้ำไม่หลุดเพราะว่ามันแค่ประคองไม่ให้หม้อน้ำมัน โยกเฉยๆ ปึ๊บนี่ เราเอาลูกยางตัวนี้ เอาลูกยางตัวนี้ก็มาใส่กับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเอาออกแล้วก็เอาใส่เสร็จเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ตัวนี้เอาออกอ่าค่อนข้างยากนิดนึงนะตัวนี้นะครับวิธีเอาออกก็บีบ บีบเข้าอย่างนี้นะครับ บีบเข้าอย่างนี้นะครับเพราะมันเอาออกค่อนข้างยากเผื่อที่ใครไม่รู้ก็ จะได้ทำตามง่ายๆนี่อย่างนี้นะครับ นี่ ตัวใส่ก็ ประมาณนี้นะครับ เลยชึบนี่ ตึงๆมือไม่ต้องแน่นมาก อ่า อ่าโอเคการติดตั้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้ว นะครับโอเคขอบคุณที่ดูจนจบใครสนใจงาน HPD ก็ลองทักมาที่เพจได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นชื่อเพจให้ดูนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ